มาของนะ
เอ้าคืออะไรมาหาทีไรไปตลอดน้อยว่ะ คือฟังด้วย ฟังด้วยฟังด้วย
ไปเว้ย
925
มึงจะทำงานไว้เด็ก
<laughs>
พี่ชาบูกระเป๋าอะไรครับพี่
โอ้โหเชี่ยเอ้ยทำงาน
1162ครับ
แล้วคือเข้าส่วนตัวด้วยเนาะ
661 ครับ
เข้าคนเดียวด้วย
เฮ้ยหนูเป็นอากาศปะ
เอาอันนี้เราก็จะเชื่อแล้วเนี่ย
661 ครับ
อันนี้ใครเนี่ย
เอ้าแก๊งเดียวกันไงครับแก๊ง
พี่เบล
ๆคนในแก๊งไงมึงจำไม่ได้เหรอเนี่ย
เดียวกัน ใช่จำกันไม่ได้เหรอครับ
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้พี่เบลกระเป๋าอะไรครับพี่เบลก่อน
661 ครับ 661
ไม่ให้เขาก่อนกูค่อยเอาคนท้าย คนในแก๊ง
คนในแก๊งครับคนในแก๊งเราแก๊งเดียวกันนะทำไมจำกันไม่ได้อะ
พี่เบลกระเป๋าอะไรพี่
23
เฮียแล้วกูต้องมากรอกน้ำเฮียอะไรเนี่ยเอ้า
คนละ 20 ขวด
23
ผมว่า20 ขวด
คืออะไร
นั่นละ
5 คนพอดี
รู้ไหมเนี่ยมึงถามชื่อเขาที่เขาชื่ออะไรเนี่ย
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
เอาแล้วพี่ชื่ออะไรขนาดคนในแก๊งเดียวกันยังไม่รู้เลย กูเปิดชีทแป๊บ
เออ
ไลเตอร์อยู่ไหนวะ
ผมชื่อ จอห์นสันสมิธ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมอสมอสมอส
เอาเขาไม่ใช่เหรอ
เอมอนโลเปสอะเยส
ชื่อแซมคูเปอร์ครับใช่ปะเนี่ย
ธรรมดา คูเปอร์
คือใครใครไม่รู้กูดูอะไรชื่อ
แซม พี่แซมเปลี่ยนไป
เดี๋ยวเยอะ
นี่ไม้หลักเลยนะนี่ไม้หลักอีสปอร์ตเลยนะ
อ๋อผมเป็นไม้หลักเหรอเนี่ยเอา
มันพี่แซมเปลี่ยนไปอ่ะพี่
เอาเป็นกันฝ่าย
รออะไรอ่ะ นี่ไม้หลักเลยนะ
ไล่เพชรปลอมไปไหนเนี่ย
โมเดสเลยนะเนี่ย
เพราะผมได้ทุกตำแหน่งอะดิพี่เพชรเม็ดโตอะ
ป้าป้า
ภาพ
เอา
เออกูต้องมากรอกน้ำเนี่ย
ยังไงใช้คนอื่นนั่งกรอกน้ำอยู่เลย
ไม่ใช่คนอื่นครับแก๊งเดียวกัน
จริงแค่เดียวกัน
เนี่ยเราสล็อตเท่าไหร่เนี่ย
เอ๊ะดูก่อนดูก่อน
ฮัลโหลครับคุณแซมคุณสล็อตเท่าไหร่น่ะ
เอ้ยเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ กูไม่ได้ชื่อแต่
สล็อตพิเศษหรือเปล่าเนี่ยครับ42เอ้ย41
สล็อตห้าไงครับสล็อตห้า
สล็อต5ซะด้วย รุ่นใหญ่รุ่นโต
เอ้ยเขารู้จริงว่ะ
แป๊บนึงพี่
กูเปิดชีต
รอก่อนคนที่
กูเปิดชีตอยู่กูเปิดชีตอยู่ อันทีนี้เชื่อยังว่าชื่อแซม
ไม่เชื่อครับ
แล้วว่าแต่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ไม่ปก อ้าว
ผมชื่อจอห์นสันสมิธ
อ้าว
เอ้า
มีคนในแก๊งยังไงเนี่ยทำไมจำกันไม่ได้เนี่ย
เอ้า คืออะไร
จริง
ไม่มันหยุดมานานมันก็ต้องมีลืม
ว่าเปล่าอะไร
ไป
เลือนกันบ้างถูกไหมล่ะ
ผมกระเป๋า1343พี่1343
เพิ่งเข้ามาเลยนี่หว่า
เอ้ยไปเป็นตู้แดงพี่แซมไม่พี่จอนพี่ชาโบ
อ้าวทำไมกูเป็นคนเดียวที่ยังเก็บไม่เสร็จเอ้า
เออขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
อุ้ยคุณมาเช็คบัตรผมได้ไงครับ
เอา จะได้รู้ไง
รู้ว่าอะไร
ว่าชื่อแซมจริงไหม
ชื่อแซมไปเถอะ
เออเช็คบัตรไงต้องเช็คบัตร
คนนี้ชื่ออะไรวะเนี่ย
เหมือนกับตรวจบัตรเข้างานอ่ะ
ไปเถอะจอห์นสัน <laughs> กูพูดไปเรื่อย
ก็เหมือนตรวจบัตรเข้างานอ่ะ
งานอะไรอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
คุณแซม1343ครับ
มึงเช็คบัตรประชาชนก่อนเว้ยเหมือนตรวจบัตรเข้างานอ่ะแบบเวลาเข้าแลนด์เนี่ยจะมาจอดรถก็ต้องตรวจบัตรอ่ะถูกปะล่ะ
อันนี้พี่ลืมตรวจบัตรแล้วเนี่ย
เออ
ให้ไปแล้วดิทำงานเสร็จแล้วไม่ต้องตรวจหรอก
เช็คบัตรกันเลย
เอาอย่างนี้แล้วก็สามารถอุ้มฆ่าได้นี่ ถูกไหมพี่
ได้ไง
ถูก
แล้วก็สามารถฆ่าแล้วก็อุ้มได้นี่
ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อุ้มเอิดนะอุ้มไปปล้น
คือทำได้ไงเอาเพราะเป็นแก๊งเดียวกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็เป็นแก๊งเดียวกันไง
คือ คือเราจะรังแกคนในแก๊งหนีไม่ได้นะเนี่ย
เอาตรงนู้นดีกว่าตรงนี้มันยังอยู่ในแลนด์อยู่เลยปะ
ไม่เป็นไรคุยกันตรงนี้แหละคุยกันตรงนี้แหละไปไหนอ่ะ
ไปตรงนี้ รถเขาจะมาเก็บของ
ไปไหนอ่ะ
เขาจะมาเก็บของตู้แดงไง
ไงไปตรงที่ยืนเราไง
จริง อันนี้กระซิบนะพี่เดี๋ยวผมแทงให้นะเอารถใครไป
กูสอนนะ
เอารถใครไปพี่บนเขาอะ
คุณกลับคำนะครับ
ไม่ได้กล่าวคำค่ะ
เนี่ยบอกจีบได้
มอส ของเรามอส
อะไรพี่ ไม่เป็นไรเรามีสี่คนไง
มายืนที่ของเราดีกว่า แป๊บนึงเลยโทรศัพท์ก่อน
เดินมาตรงนี้ครับ
อยู่เขาชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลย
จริง เดี๋ยวผมพิมพ์ให้
มอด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 
มอส
เอา
ครับ
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับไม่แก๊ง
ไม่จริง
เฮ้ย เฮ้ยเชียร์ลืมถอดแกกอแก๊งออก รออะไรรู้จักแม่งทุกคนอะไปเรื่อยอะเหงาอะ ซื้อไว้ก่อนเลย
เขาไม่เล่นแล้วครับ เกลียดทะเลาะ
เอ้ยอันนี้คืออะไรกวินอันนี้คืออะไร
พี่สาวเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่า
เอ้ยนึกว่าคนใหม่เปลี่ยนสีหัว
ไม่มีอะไรไม่เป็นไรเด้อเดี๋ยวไป
เขาเจ้าชู้แล้วเขาก็มาหึงหนูเองแล้วเขาเป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรคืออุ๊ยเกือบทักผิดนึกว่ากวินเอาสาวใหม่มาถ้าจำเสียงไม่ได้นี่ใช่เลยนะ
อือหือ
เที่ยงเยเด้อ
อะไรก็เราไม่รู้ว่าแฟนนายไปเปลี่ยนสีผมเราก็นึกว่านายยืนคุยกับสาวใหม่อ่ะ
โอ้ยหนูไม่ใช่แฟนค่ะหนูเป็นแค่แบบ คนแวะมาจีบเขา
มึงดูเด้อเขาบอกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาอยากให้กูไปจีบคนอื่นดูแบบว่าไหนบอกว่าขี้โมว่ามีทักษะพอกูไปจีบคนอื่นแล้วไปจีบได้แล้วก็คุยกันก่อนหน้านั้นว่าเออถ้าไปจีบได้
เขาแค่ประชดป้าทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่หนูไม่ได้ประชดเลยหนูก็แค่ถ่ายรูปกับเพื่อนหนูเองอะ
เห็นไหม แต่ลูกกับเพื่อนดูหัวใจบอกว่าหนุ่มงานดำพาไปฟาร์มได้ตลอด
ฮัลโหลไมจี
เอ้ยเอ้ย
ไมจี
แม่งแก๊งเราเรียกว่าขอโทษนะเพื่อน เอาว่าไงไมจี
ไม่จี
เอ้ยชื่อเราไปตรงนู้นนะ
อ๋อไปแวะคุยกับคนอื่นไปเรื่อยอะไมจี
อ๋อ
ว่าแต่เราทำอะไรกันเนี่ยเพื่อน
เต้นไงเต้น
แล้ว เราพี่ทำเราทำอะไรกันเดียเพื่อนเหงาจังเลย
พีคามหมอน่า
นายอยากทำอะไรอ่ะเพื่อน
เราไม่รู้ว่าดิเพื่อน
จะออกบนมาพีคามเนี่ย
นายจะไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ คือเราไม่ได้ทำอะไรเราถามเฉยๆไง
เออซื้อไอ้ายเบาๆในเด้อยามเธอมีแหง เอ้ยใครมีลำโพงเปิดเพลง
แม่ง เลื้อนเหมือนกันนะแก๊งเชียน
เป็นไร
เพลงอะไรก็ได้อะพี่
รถบอมีน้ำมันไอหาเงินบ่ทัน
สงกรานต์เพิ่งจบไป เออไอ้แน่ไม่ต้องเปิดหรอกลำโพงอ่ะเอาเลย
ไอ้นี่
เอ้ย
มา
ไมจีร้องเพลงได้ไหม
เอาเลย
ไม่ไมจีเราร้องเพลงไม่เป็น
มาจีโชว์เลย
โอ้โห ถ้าเต้นวิชาบูคนได้อะ
มัน
เอ้ย
ไม่ปกติแก๊งเรามันมีคนแค่นี้เองเหรอไมจี
รออะไรอ่ะ
ทำไมมันน้อยจังอะ
ใช่แล้ว มันอยู่น่ะอยู่เหมืองอยู่ดำน้ำน่ะ
พอดีแก๊งเรามันขยันนะไมจี
ไอพวกเนี้ยมันเป็นพวกแบบ
พวกคนรวยถูกไหมล่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ พวกไม่ทำมาหากินอ่ะ
เอา
อ่ะ
เอา
ก็เลยมาอยู่ตรงเนี้ย
เอาก็รวมถึงนายด้วยดิไมจี
ไม่เราจะเอาตมแล้วไง
เอาไปไหนอะไมจีเราแก๊งเราเล่นเทนนิ่งปะเนี่ย
เพราะแบบเนี่ยมันจะรีแล้วไงเดี๋ยวมันจะรีแล้วไง เล่นอยู่แล้วเออเราแบบรวมกันเล่นเทนนิ่งทุกลีอ่ะ
ใช่หรออ๋อที่เดิมใช่ปะที่เดิมใช่ปะ
ที่เดิม
ใช่
ที่เดิมใช่ปะใช่
ที่เดิม
ก็บอกแล้วทุกครึ่งชั่วโมงก่อนรีไงเรานัดกันไว้แล้วนี่ทุกครึ่งชั่วโมงก่อนรีไงทุกรีอ่ะ
เออ แม่งแก๊งเราแม่งโคตรรันเร็วอะไมจี
เออเจอกันนะที่เดิมนะ
ไป
ที่
จำได้ไหมเนี่ย
ไป
เดิม
ที่ไหนเนี่ย
ตมที่เดิมที่เดิม
เออจำได้ไหมเนี่ย
เอ้ยที่เดิม
ไปสนามเบอร์สาม
ที่ไหนเนี่ย
ว่าแต่ที่เดิมไหนอะ
เบอร์สามเบอร์สอง สนามเบอร์สอง
เอ้า
เอ้า
มันรู้อยู่แล้วไม่ใช่เห
มัน
สนาม
รอ
รู้แล้วไม่ใช่หรอ
สนามบินเบอร์สองใช่ไหมสนามกำลังสนามบินเบอร์สองถูกปะ
ปะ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  สนามบิน
อะไรโกดังน้ำมันไม่ใช่เหรอ
เอ้า
เออ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ใช่หรอ
ขึ้นรถไป training เร็ว
เอ้าเวจีดูจี้มั้ยเนี่ย
นี่ไมจีรู้ไหมเนี่ย
เราลืมอ่ะเราไม่ค่อยอยู่ไงเรา
อ๋อจำมันสับสนใช่ไหมล่ะ
เราไม้อีสปอร์ตเนี่ยเราซ้อมเยอะไปหน่อยเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าเราเล่นอันนี้ที่ไหนไงถูกปะล่ะ
เออจัด นี่ไม้ดรอปไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแซมคน
เอาก็เราชื่อแซมเออ
เออนั่นแน่เขาบอกว่าไอแซมมันไม้ดรอปนะ
เรา drop ลงเรา drop ลงเรา drop ลง ไปเรื่อยอะไปได้อีกนาน
ไหนขอลองหน่อย drop จริงเปล่า มึงมีแค่ปากฉลามมันเดียวเนี่ยลองได้ไหม
มึงไม่น่าชนะเขาอะ
มาเป่าฉลามด้วยกันก็ได้เราก็มี
ไม่ได้เอาเกณฑ์มาดิ
แต่สีแดงปะอะไรงี้ปะใช่ปะ
ไม้บ้านะ
เอ้าไอแซมมันปากหลามแดงไม่ใช่เหรอแซมอะใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ไม่
ถูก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 มาจีถือว่ารู้จริงนี่
เออ เห็นไหมล่ะ จำได้ไอแซมมันปากหลามแดง
พี่เจษ
เอา
ว่าไง
ทำอะไรพี่
เอาสวัสดีครับพี่
ไม่ทำอะไร กู
พี่ทำไอจีพี่กลับไปหน่อย
เอาคืออะไรเฮ้ยเรามาจีเดียวกันเอาคืออะไรคืออะไรงง
คือ อะไร ถูก คืออะไร
คืออะไร เอาไมจีคนใหม่มานี่ถูกปะ
นี่จำเพื่อนได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนในแก๊ง
ครับ
จำได้ปะเนี่ยเราใคร
เขาไปทั่วจริงๆ
ไม่รู้ครับ
เอาเพชรปลอมจำมาดีไม่ได้เอาเพชรปลอม
เอ้า ไม่เอา
จะช่วย <laughs> จะแตก
ไม่ได้แก๊งเดียวกันเอา
เอ้ยใครมันมีลำโพงเปิดเพลงไว้ดิ
ไปเลยจริง
เดี๋ยวแตก
เฮ้ยนับผมวางไม่ได้
เอ๊ะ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 
ไม่แล้วไม่มีเท้าใหม่เลยมีเท้าใหม่คืออะไร
เปิดแบงค์ไม่ได้อะ
มันเป็นไรอ่ะพี่
เท้าใหม่มันอยู่ไหนวะไอเจ๊กเท้าใหม่มันอยู่ไหนวะเพื่อน นี่เลยเอลบิดเอลบิด
พี่ว่าจีแลบอ่ะ
เอลบิดเอลบิด เอลบิดขนาดนี้ ไม่แล้วอะไรคือไม่มีเพลง
เอาเว้ยไม่ซิงก็สีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมเดินมาไปเรื่อยอ่ะ
เอา
ไปหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะ
เอาปะพี่เทรนนิ่งมา
นี่เหรอ
ใช่เอ้ยมาจีจะไปด้วยไหมเนี่ย
ที่เดิมใช่ปะล่ะเจอกันเจอกันที่เดิม
เดิมเนาะที่เดิม
เอ้ย
เดิมเจอกันเพื่อน
ที่เดิมมาเติมไหนที่เดิมอ่ะ
เซิร์ฟหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้ยรู้ดี
เฮ้ย
เก่งจัดโอ้ย
โอ้ย
เอา
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
กูไม่ไปหรอกไอ้เชี่ยบ้าไปเนี่ย